ครับวันนี้ก็มาพบกับลาเต้อีกแล้วนะครับกับศิลวี Channel ครับวันนี้ลาเต้จะมาทำน้ำราดนะครับสำหรับหมูกรอบหมูแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับแต่ลาเต้บอกก่อนนะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำกินเองที่บ้านนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับลองดูครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องมีนี่นะครับจะเป็น เครื่องนะครับก็คือในนี้จะมีส่วนผสมของขิงนะครับพริกไทยดำรากผักชีกระเทียมนะครับอันนี้ลาเต้โขลกรวมกันให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี น้ำแป้งมันนะครับด้านนี้จะเป็นน้ำแป้งมันนะครับมีเต้าเจี้ยวนะครับมีถั่วลิสงคั่วนะครับน้ำเปล่านะครับซีอิ๊วดำนะครับด้านนี้จะเป็นซีอิ๊วดำนะครับ มีผงพะโล้นะครับ น้ำตาลทรายครับน้ำส้มสายชูนะครับแล้วก็จะมีเกลือป่นนะครับแล้วก็มีน้ำมันงานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับน้ำราดหมูแดงหมูกรอบนะครับสามารถราดได้ทั้งหมูแดงแล้วก็หมูกรอบนะครับเทคนิคนี้นะครับเวลาที่เราเติมแป้ง น้ำละลายแป้งมันไปแล้วนะครับต้องค่อยๆเติมนะครับดูตามความหนืดแล้วต้องทำเผื่อไว้เวลาที่เขาเย็นเนี่ย ความหนืดของแป้งอ่ะมันก็จะเยอะนะครับดังนั้นก็ให้ค่อยๆเติมนะครับดูตามความต้องการครับยังไงลาเต้ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับลาเต้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ